สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแล้วก็เรากางเต็นท์เสร็จแล้วเรากำลังจะเดินมาดูพระอาทิตย์ตก แต่เราได้เจอกับน้องหมีนะครับซึ่งเป็นหมีหมานะทุกคนนี่
และสำหรับหมีที่เขาพะเนินทุ่งนะครับมีสองตัวนะครับชื่อขนุนกับทุเรียนนะครับแต่ผมไม่ทราบว่านอกจากสองตัวที่ เอ่ยชื่อมันเนี่ยจะมีอีกหรือเปล่านะครับอาจจะมีอยู่ด้านล่างก็ก็ได้นะเพราะว่าที่นี่คือป่านะแต่การที่เราเห็นเขามาเดินใกล้แบบนี้แล้วสามารถไปถ่ายรูปได้ในระยะที่ใกล้พอประมาณเนี่ยยังไงก็ควรเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับเพราะว่ายังไงเขาก็คือสัตว์ป่านะทุกคนถ้าใครมาเที่ยวมาถ่ายรูปเนี่ยก็ดูได้นะครับโดยเฉพาะมีน้องๆหนูๆมาเนี่ยก็ ให้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ หลังจากดูหมีเสร็จแล้วนะครับผมจะพาทุกคนไปดูค่างแว่นนะครับก็ในส่วนของฝูงค่างแว่นจะอยู่บริเวณทางลงจาก จุดกลางเต็นท์นะครับเดินลงไปยังจุดชมวิวเขาพะเนินทุ่งนะครับ ก็คือจะมีอยู่เป็นฝูงและอยู่บนยอดไม้นะครับก็มาหาอาหารกินในช่วงตอนเย็นๆกันก็สามารถเข้าไปถ่ายภาพ มาดู ค่างแว่นได้นะครับอันนี้ แล้วก็ในตอนเย็นหลังจากถ่ายค่างแว่นเสร็จแล้วก็จะมีพระอาทิตย์ตกนะครับตรงจุดชมวิว ตรงจะมีจุดตรงทางขึ้นนะครับสามารถไปชมวิวพระอาทิตย์ตกสวยๆได้กลางคืนก็ถ่ายดาวได้เพราะว่าแต่ว่าผมมาเนี่ยได้ภาพเดียวเพราะว่า ฟ้าปิดนะครับได้มาเท่านี้เอง ดึกๆก็มีหมีเข้ามาตามเต็นท์นะครับมาหาอาหารมาหาของกินมาหาขนมนะครับถ้าเราไม่เก็บให้ดีเนี่ยก็เสร็จหมีแน่นอนครับอันนี้เนี่ยเป็นอีเห็นนะครับก็ออกมาหาอาหารกินในตอนกลางคืนเช่นกันนะครับอีเห็นด้วยหมีด้วยคือจะ เดินกันไปมาตลอดเลยนะครับส่วนผมเองก็คือออกมาดูหมีในดึกๆนะ มาส่องหมีนะครับเห็นหมีไม่ได้นะฮะอันนี้ แล้วก็มาเจอกับนกนะครับอันนี้ไม่ทราบนะชื่อนกอะไรถ้าใครรู้ชื่อ รู้ชนิดเนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากใครมาเที่ยวที่เขาพะเนินทุ่งเจอสัตว์เจอตัวอะไรคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าทางลงจากเขาพะเนินทุ่งนะครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ